ต้องขออธิบายก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เป็นเขยเชียงใหม่เหมือนคุณธนาธรนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นเขย เชียงใหม่เหมือนคุณชัยธวัฒน์นะครับ พี่น้องประชาชนเขาก็ถามบอกว่าทำไมมาเชียงใหม่บ่อยจังนะครับลำเอียงหรือเปล่า เห็นว่าภายใน สองสาม เดือนนี้ก็มา สี่ห้า ครั้งนะครับ ก็ต้องขออธิบายตรงนี้ก่อนว่า มาเพราะว่าสภาอุตสาหกรรมนะครับ เชียงใหม่ ขอพูดขอให้ผมไปพูดเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมภาพรวมของภาคเหนือนะครับ ก็เลยมาที่เชียงใหม่อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นพี่น้องจังหวัดในภาคเหนือนะครับ แล้วก็พี่น้องจังหวัดอื่นทั่วประเทศนะฮะอาจจะสงสัยว่าทำไมมาเชียงใหม่บ่อยจังนะครับ เหตุผลก็ดังต่อต่อไปนี้นะครับแต่เดี๋ยวก็หาว่าลำเอียงไงเจ้า เดี๋ยวก็ก็หาบอกไม่ได้ไม่ได้เป็นเขยเชียงใหม่เหมือนคุณธนาธรไม่ได้คุณชัยธวัฒน์ทำไมมาบ่อยจังนะครับ เดี๋ยวจะเกิดอาการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะครับ ก็แค่นั้นเองว่าจะแต่ในขณะเดียวกัน จุดประสงค์ที่สองก็คือ พวกเราอยากจะมาตามงานนะครับ ในช่วงที่ เป็นข่าวนะครับ ในช่วงที่ พี่น้องประชาชนยากลำบาก ในขณะที่ตอนที่สื่อมวลชนก็ดี หรือในสภานักการเมืองส่วนใหญ่พูดเรื่องฝุ่นควันพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาคเหนือกันหมดนะครับ ตอนนี้ ลงเครื่องบินมาก็เห็นว่าฟ้าใสมากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มาตามงานนะครับ เพราะว่า มันจะมีอะไรเป็นหลักประกันว่าปีหน้ามันจะไม่แย่เหมือนปีนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทำงานตามว่าโอเคพอมันเป็นกระแสข่าวเราก็สนใจ พอมันหมดกระแสข่าวเราก็เลิกทำนะครับ มันก็ไม่ไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบนั้นนะครับอันสุดท้ายนะครับ วันนี้จริงๆมีเรื่องอยากจะพูดเยอะนะ อยากจะแบบว่า พูดเรื่องเกี่ยวกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มีอาจอันตัดใจหลายเรื่องที่อยากจะมาเป็นคน พูดเองด้วยเช่นเดียวกันนะแต่วันนี้เปลี่ยนบทบาทนะครับ มาเป็น คิว ซี นะครับ ไม่ได้เป็นอดีตหัวหน้าพรรคไม่ได้เป็นอดีตแคนดิเดตนายก เป็น auditor นะครับ <laughs> เป็น คิว ซี มาเป็นผู้ฟังนะครับ เดี๋ยวขอกลับไปนั่งกับประชาชนข้างๆประชาชน แล้วก็ฟังสสของท่าน ผมก็จะถอดหมวก คนของพรรคก้าวไกลออกนะครับ แล้วก็ใส่หมวกของประชาชนภาคเหนือฟังนะครับ ว่าเขามีประสบการณ์ยังไง เขารายงานมายังไง แล้วผ่าน คิว ซี หรือไม่ผ่าน คิว ซี ดีไหม เพราะฉะนั้นปีหน้าถ้าเราตั้งใจกันทำงาน แล้วช่วยกันตั้งคำถามสสกันเยอะๆนะครับ ให้คอมเมนต์สสกันเยอะๆ ให้เขาวางแผนกันตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ปีปลายปีนี้เนาะตอนที่มันเป็นพฤศจิหรือเป็นธันวา ก่อนที่มันจะเริ่มไหม้ ก่อนที่ควันมันจะมา คนพวกนี้ต้องมีแผนให้ประชาชนได้แล้ว เราก็ทุกครั้งผมก็ challenge ท้าทายรัฐบาลตลอดเวลา บอกว่าคุณย้อนหลังไปสิบปีมันเป็นอย่างนี้ทุกปี คุณก็รู้อยู่แล้ว แล้วคุณก็รู้ว่ามันจะหมดไปเมื่อไหร่ คุณก็รู้ว่ามันจะ peak เมื่อไหร่ด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นปีจะให้ประชาชนทนทุกข์ทรมานทุกปีทุกปีทุกปีอย่างนี้ไปได้ยังไง ทั้งๆที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะมาเมื่อไหร่ มาที่ไหน มามายังไงมานานขนาดไหนเราก็ยังรู้เดี๋ยวรอฟังว่าเขาทำการบ้านมากันดีพอหรือเปล่าก็หวังว่าพอเสร็จทั้งหมดนี้ช่วยกันตั้งคำถามผมก็จะอย่างที่บอกถอดหมวก ก้าวไกลออกแล้วก็ใส่หมวกประชาชนไปนั่งฟังแล้วพอเขาแถลงเสร็จเดี๋ยวผมจะถามด้วยนะครับจะแอบถามเลยไม่ได้เตรียมกันมาก่อนไม่มีใครรู้ว่าผมจะถามอะไรด้วยเช่นเดียวกัน แล้วดูซิว่าเป็นยังไงแล้วเราก็ให้ให้ให้การบ้านเขาเพื่อที่จะได้เอาไปเตรียมต่อว่ารัฐบาลนะครับก็ควรที่จะมีโรดแมพของตัวเองในปีหน้าถูกไม่ถูกพี่น้อง เพื่อที่จะให้ไม่ต้องมันประวัติศาสตร์ซ้ำรอยซ้ำๆคนอย่างนี้ถูกไหมครับ ในขณะเดียวกันพรรคก้าวไกลหรือฝ่ายค้านก็ต้องมี โรดแมพหรือว่ามีของเราเนี่ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้เพื่อที่จะเปรียบเทียบแล้วก็ถ้ารัฐบาลอยากจะเอาไปใช้ของพวกเราก็เชิญก็หวังว่าภายในหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีนะครับปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันซ้ำซากและกลายเป็นปัญหาเศรษฐกิจไปในตัวนะ และกลายเป็นปัญหาสาธารณสุขไปในตัวนะสามารถที่จะแก้ไขด้วยแล้วก็หวังว่าวันนี้จะเป็นกระดุมเม็ดแรกที่เราติดถูกว่าเรามาตามงานกันนะครับแล้วก็มาช่วยกัน คิว ซี ของสสที่ พวกท่านเลือกมากับมือไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเคครับงั้นผมขอถามครับ
ครับผม ครับ
อย่างที่บอกว่ามาเหมือนเป็น คิว ซี นะครับมาตรวจคุณภาพของงานของของสสแทน
ครับ
ประชาชนนะครับ ผมอยากจะรู้ครับในฐานะที่ผมเป็นประชาชนที่เคยที่โหวตให้พวกคุณมาก่อนเนาะ ผมอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรเป็นหลักประกันที่ทำให้ผมมั่นใจนะว่าปีหน้ามันจะดีกว่า ปีนี้ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ แล้วผมฟังอยู่ตลอดนะแล้วก็เข้าใจว่าไอ้การที่มันมีฝุ่นใน พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย เมื่อกี้สสหลายคนก็จะแบ่งออกมาว่ามันมาจากทั้งนอกประเทศแล้วก็ในประเทศใช่ไหมครับแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันขาดอะไรไปบ้างนะครับทั้งสสทั้งสองท่านแล้วก็ทางอาจารย์ก็ได้บอกแล้วนะว่าสิ่งที่มันขาดไปมันมีอะไรบ้างแล้วเราก็จะบอกว่าเป็นงบที่เกาไม่ถูกที่คันไปอยู่อนุรักษ์แทนที่จริงๆแล้วมันเผาอยู่อยู่ที่ป่าสงวนแล้วก็ตามมาท้องถิ่นเท่าไหร่จากสองร้อยหก สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบกับหนึ่งร้อยสิบที่ท่านพูดผมอยากจะทราบว่าอะไรคือหลักประกันที่ทำให้ประชาชนมั่นใจว่าปีหน้าจะไม่หนักเท่าปีนี้ในแง่ของในประเทศและนอกประเทศคำถามในประเทศก็คือว่าถ้าท่านบอกว่างบประมาณที่มีแบบนี้เนี่ยมันช้าเกินไปน้อยเกินไปสายเกินไป และท่านก็รู้อยู่แล้วเพราะเพราะสสข้างๆท่านก็บอกมาว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างถึงจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปีหน้าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ คือการที่เราไปคอยแต่ค้านหรือว่าติว่างบไม่พอช้าสายสิบเก้าเมษายนไม่ทันอะไรอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย แล้วเราก็ไม่ชอบงบกลางด้วยเพราะว่างบกลางมันเราไม่รู้ว่าอะไรเมื่อไหร่แต่ถ้าเกิดเรารู้อย่างนี้ได้เนี่ยมันเปลี่ยนจากงบกลางเป็นงบประจำได้นะภาษีประชาชนสบายใจเพราะว่ามันพอเป็นงบกลางมันมี เค พี ไอ มันมีอะไรเอ้ยงบงบประจำมันมีใช่ไหม เรา เคยคิดมาก่อนไหมว่าถ้า ปีหน้าเนี่ยเราต้องการที่จะให้หลักประกันให้มั่นใจเนี่ยต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่เป็นบุคลากรเท่าไหร่คนที่ขาดที่คุณบอกว่าขาดขาดไปเท่าไหร่ เราต้องใช้เงินตรงนั้นเท่าไหร่ โดรนที่คุณบอกว่ามันไม่พอต้องมีทุกพื้นที่เนี่ยต้องใช้กี่ตัวใช่ไหมแล้วก็ ต่างๆนานาทุกอย่างประกันให้กับคนที่เสียชีวิตไปที่จอมทองเมื่อสี่วันที่แล้วอะไรทั้งหลายเนี่ย ตัวเลขกลมๆเลยเนี่ยมันควรที่จะออกมาเท่าไหร่นะครับอันนั้นที่หนึ่ง อันที่สองคุณก็บอกว่า hotspot ใช่ไหมครับในไทยเอ่ยเทียบกับเมียนมาหรือว่าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเมียนมาดูมาเยอะโดยตลอดถูกไหมครับ มาจากผมรู้แล้วว่ามาจากเมียนมาแล้วรู้มานานแล้วด้วยตอนนี้ผมอยากจะรู้แล้วว่ามาจากรัฐไหนมันถึงเวลาที่จะต้องไปต่อในเรื่องรายละเอียดได้แล้วเพราะถ้าเกิดผมเป็นผู้นำประเทศผมจะเจรจากับเมียนมาเนี่ย ถ้ารู้ว่ามาจากเมียนมาเนี่ยผมก็คงเจรจากับนอปิดอจะเจรจากับรัฐบาลทหารแต่ถ้าเกิดผมรู้ว่า hotspot ที่มันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่รัฐไหนเวลาผมพูดคุยผมก็จะได้พูดคุยระหว่างรัฐต่อรัฐเพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ถูกจุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็หวังว่าเวลามามาพูดทีหนึ่งได้เห็นรายละเอียดรอบหนึ่งเนี่ย ครั้งหน้าเนี่ยมันต้องมีอะไรที่มันลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆแล้วเมื่อเวลาที่เราบ่นเขาเนี่ยเราต้อง offer ให้ได้ว่า ไอ้สิ่งที่ควรที่มันจะมาเป็นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็ขอทิ้งคำถามไว้ตรงนี้ครับว่าอะไรคือหลักที่จะทำให้ผมในฐานะประชาชนที่เลือกคุณมาเมื่อจะครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยสิบสี่พฤษภาคมเหลืออีกสี่วันก็จะครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยทำให้ผมมั่นใจว่าชีวิตผมแล้วก็ลูกสาวของผมจะดีขึ้นในภาคเหนือครับก็ขอขอทิ้งคำถามไว้เท่านี้ครับ
ครับขอบคุณขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ จากคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับผม
ไม่ไม่มีอะไรครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณสส เอาเป็นสาม เป็นสามทีได้ไหมผมจะได้เป็นสี่ที ถ้าเป็นต่อเต่าถ้าเป็นสามต่อจะได้เป็นสี่ทีว่าต้องต้องเรียนว่าทั้งสสที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็สสที่มาอยู่ที่นี่ทุกคนทั้งบัญชีรายชื่อด้วยก็พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับก็ถ้าเมื่อกี้มีสื่อมวลชนก็ถามว่าอุตส่าห์มาเป็น auditor ต้องแกล้งทำเป็นถามจิกจี้หน่อยอย่างนี้เนี่ยจะให้คะแนนสสตัวเองเท่าไหร่ผมก็บอกว่าคำถามแบบนี้คำถามหลอกผมไม่เคยให้คะแนนตัวเองอยู่แล้วนะครับก็อยากให้ประชาชนที่นี่ช่วยให้คะแนนกับสสของท่านหน่อยครับถ้าท่านให้คะแนนเยอะก็ตบมือดังๆครับถ้าให้คะแนนน้อยก็ตบมือเบาๆครับขอบคุณมากครับ เย้ขอบคุณมากครับ